วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องราวของคนบ้าที่กล้าปฏิวัติลิเวอร์พูล หากพูดถึงผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มาครองได้มากที่สุดในยุคนี้ แน่นอนว่ามีอยู่ไม่กี่คนที่มีผลงานให้เห็นเด่นชัด หนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นเป๊ป กวาดิโอลา โค้ชกุนซือชาวสเปน ผู้คว้าแชมป์มาประดับบารมีแทบจะทุกรายการในฐานะการเป็นโค้ชแต่เชื่อว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครับ เราเชื่อว่าความสำเร็จของแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน บางคนถือความสำเร็จเป็นถ้วยแชมป์ แต่สำหรับบางคน ความสำเร็จอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้นะ ย้อนกลับไปในยุค ห้าสิบ มีชายที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรสีแดง จนได้รับการสดุดีสร้างรูปปั้นอันโดดเด่นไว้หน้าสนามแอนฟิลด์ และนั่นก็นับเป็นจุดตัดความตกต่ำ พาหงแดงบินทะยานสู่ความยิ่งใหญ่ วิลเลียม บิลแชงคลี แกเกิดวันที่ สอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ที่ประเทศสกอตแลนด์ สมัยเป็นนักเตะ เจ้าตัวเคยค้าแข้งอยู่กับทีมคาร์ไลล์ยูไนเต็ด ก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับเปรสตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม แต่ดูเหมือนว่าการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของบิลแชงคลี มันจะไม่รุ่งเอาซะเลย เขาไม่โดดเด่น หรือแตกต่างจากนักเตะคนอื่นๆเลย ครั้นเข้าสู่วัย สามสิบสาม กรัต เจ้าตัวจึงได้ตัดสินใจ ยุติการค้าแข้งของตัวเอง และได้เริ่มบทบาทใหม่ในชีวิต ด้วยตำแหน่งผู้จัดการทีมของคาร์ไลล์ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แน่นอนครับ คนเราด้วยความที่เป็นมือใหม่ และความไม่เคยชิน มักทำให้เราผิดพลาดได้เสมอ แต่หลายคนก็หารู้ไม่ว่านั่นคือประสบการณ์ที่ดี หลังโดนเด้งออกจากคาร์ไลล์ยูไนเต็ด บิลแชงคลีก็มีโอกาสได้ไปคุมกริมสบี้ทาวน์ทีมในดิวิชั่นสองของประเทศอังกฤษ และดูเหมือนว่าแกจะมีคืนวันที่ดีกับสโมสรแห่งนี้ หลังคุมทีมไป แปดสิบ เกม แกพาทีมเก็บชัยได้ถึง สี่สิบเจ็ด นัด เสมอ สิบหก และแพ้ไปแค่ เจ็ด แมตช์เท่านั้น ดูเหมือนว่าแววการเป็นยอดโค้ชของแกเริ่มจะมาแล้วนะครับ กระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บิลแชงคลีได้รับโทรศัพท์จากประธานฝ่ายบริหารของลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาเพื่อแสดงความสนใจในการดึงเจ้าตัวไปคุมทัพหงแดง แน่นอนว่าแชงคลีรีบตอบตกลงไปโดยเร็ว เพราะโอกาสดีๆมันไม่ได้มีเข้ามาบ่อย คว้าได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ก็แล้วแต่จังหวะกันไปครับ แต่สำหรับแชงคลีแกไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดมือ ถึงแม้การไปคุมลิเวอร์พูลในตอนนั้น มันจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร กลับกัน เหมือนไปรับเฝือกร้อนเข้ามาเสียอีก เพราะเดอะเรดในยุคนั้นอยู่ในช่วงวิกฤต เรียนตามตรงว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่อยู่ในช่วงตกต่ำ บุญวาสนาก็คงไม่พาแชงคลีมาพบเจอกับทัพเดอะเรดเป็นแน่ หลังเข้ามาเป็นกุนซือใหญ่เต็มตัว แชงคลีได้ทำการบูรณะสนามเมลวูดใหม่ จากพื้นหญ้าสนามที่ย่ำแย่ ให้กลับมาเป็นสนามที่สวยงามอีกครั้ง แกได้วางรากฐานให้แก่นักเตะใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแผนการซ้อม นำฟิตเนสเข้ามาช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ รวมถึงให้ความสำคัญของโภชนาการทางอาหาร และยังเป็นคนคิดค้นระบบการเล่นที่มีชื่อว่า Pass and Move หรือการต่อบอลที่เป๊ปใช้กับแมนซิตี้นั่นแหละ คล้ายๆกัน เข้าสู่ซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แชงคลีก็สามารถพาลิเวอร์พูลขึ้นมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งได้สำเร็จ ก่อนพาหงแดงทะยานคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยหกสิบห้า ถัดมาอีกหนึ่งปี ทีมก็สามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งได้สำเร็จอีกครั้ง แต่ถึงแม้แกจะพาสโมสรประสบความสำเร็จมากมายเท่าไหร่ก็ตาม แต่นั่นก็ยังไม่สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับเหล่าแฟนบอลเดอะคอปได้ เพราะผลงานในเวทียุโรปของลิเวอร์พูลกลับตกต่ำอย่างมาก จากนั้นไม่นานแชงคลีจึงได้ทำการเปลี่ยนถ่ายนักเตะเก่าไปใหม่มา สร้างขุมกำลัง แข้งพลังหนุ่มสายเลือดใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเควินคีแกน เรย์คลีเมนต์ และแลลี่ลอย พวกเขาพาทีมประสบความสำเร็จ คว้าดับเบิลแชมป์ครั้งแรกของตัวเองในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยการคว้าแชมป์ลีกกับแชมป์ยูฟ่าคัพ ซึ่งเป็นแชมป์ยุโรปครั้งแรกของลิเวอร์พูลด้วย พร้อมกับคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และนั่นก็เป็นแชมป์สุดท้ายของบิลแชงคลี ก่อนที่แกจะ retire ตัวเอง ออกจากเก้าอี้ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไปล่ะครับ จุดเด่นของแชงคลีคือ แกเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคม มีจิตวิทยาทางลูกหนังสูง สามารถเค้นศักยภาพของนักเตะออกมาได้อย่างเต็มที่ สร้าง พาสชั่น ให้นักเตะวิ่งสู้ฟัด จนกลายเป็นที่มาของคำว่าเครื่องจักรสีแดง ขนาดป๋าเฟอร์กี้อดีตกุนซือใหญ่ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังให้การยอมรับในตัวของกุนซือรายนี้เลย แม้กระทั่งเหล่าผู้บริหารและประธานของลิเวอร์พูลยังไม่มีใครคิดที่จะกล้าหือกับแกเลยครับ ดังวาทศิลป์ที่แชงคลีกล่าวไว้ ลิเวอร์พูลถูกสร้างมาเพื่อผม และผมก็เกิดมาเพื่อลิเวอร์พูล นี่คือยอดโค้ชครับ วิลเลียม บิลแชงคลี แกได้ฝากผลงานไว้ในฐานะนักปฏิวัติลิเวอร์พูล จากทีมที่ตกต่ำ เขาช่วยเยียวยารักษาบาดแผล รักษาปีกจนหายจนกลายเป็นหงส์แดง สโมสรอหังการแห่งเกาะอังกฤษ นี่แหละครับที่เขาว่ากันว่าสถานการณ์ย่อมสร้างวีรบุรุษ คนเราถ้าไม่กดดัน ศักยภาพที่แท้จริงก็จะไม่ถูกปล่อยออกมา จบกันไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวประวัติศาสตร์แห่งวงการฟุตบอลในอดีต ที่สร้างอรรถรสได้กินหัวใจจริงๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราตัดหลังกันด้วยนะครับ